สวัสดีครับ พบกับ HIS Thailand Channel กันอีกครั้งนะครับ ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูหนาวกันแล้ว และช่วงเทศกาลคริสต์มาสก็กำลังจะมาถึงนะครับ เราถือโอกาสพาคุณผู้ชมไปเที่ยวชมไฟเฉลิมฉลองของเทศกาลแห่งความสุขกันดีกว่า ในกรุงเทพมหานครนี่เองครับ กับซีรีส์ Illumination Lighting in Bangkok ก่อนไปชมกันฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ part หนึ่งในวันนี้นะครับ ผมถือโอกาสนี้พาคุณผู้ชมไปชมต้นคริสต์มาสแถวแถวราชดำริ ในโรงแรมอนันตราสยามกรุงเทพ บรรยากาศภายในงานก็ตกแต่งด้วยธีมคริสต์มาส ซึ่งงานที่เราได้มีโอกาสพาคุณผู้ชมเข้าไปเยี่ยมชมนี้ ชื่อว่า Christmas Tree Lighting Ceremony ซึ่งงานนี้เขาก็มีดีไซเนอร์จิตอาสา มาออกแบบต้นคริสต์มาสให้ได้ชมกันถึง 6 แบบด้วยนะครับ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมงานได้ร่วมโหวตเพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่งไปบริจาคอีกด้วยครับ แบบแรกนี้นะครับชื่อว่า Family Time แบบ 2 Christmas in Hometown แบบ 3 Christmas is White แบบ 4 Blessing from the Pine Tree แบบที่ 5 Avatar Discover Pandora Bangkok แบบที่ 6 Tactile from the Happiness ก่อนเริ่มงานนะครับเขาจะมีการแสดงจากน้องๆ Royal Bangkok Symphony Orchestra หรือ RBSO มาร้องเพลงเกี่ยวกับเทศกาลคริสต์มาสขับกล่อมให้ผู้เข้าร่วมงานฟังกันก่อนครับ จะเพราะแค่ไหนลองไปฟังกันดูครับ และนี่ก็คือต้นคริสต์มาสหลักที่ตั้งอยู่กลางล็อบบี้ภายในโรงแรมนะครับ เดินเข้ามาก็พบกับต้นคริสต์มาสนี้ตั้งอยู่ตรงกลางเลยแหละครับ การออกแบบภายในเรียกว่าสุดคลาสสิกหรูหราเลยก็ว่าได้นะครับ ตกแต่งด้วยจิตรกรรมบนผืนผ้าไหมที่วาดลวดลายด้วยมือครับ ที่นี่เขาจะมีห้องพักและห้องสวีทให้บริการกว่า 354 ห้อง การเดินทางที่แสนสะดวกสบายจากโรงแรมซึ่งอยู่ใจกลางเมือง และห่างจากสถานีรถไฟฟ้า BTS สถานีราชดำริเพียงไม่กี่ก้าวเท่านั้นเองครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งไฮไลท์ของงานนี้ครับ ท่อนไม้นี้ทานได้นะครับทำไมถึงทานได้ เพราะว่าเขาคือเค้กครับ เค้กท่อนไม้นี้นะครับมีความยาวถึง 8 เมตรด้วยกันนะครับ ส่วนคำว่า Noel แปลว่าคริสต์มาสในภาษาฝรั่งเศสนั่นเองครับ และที่สำคัญนะครับสามารถเลือกรสชาติได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรัมเรซินช็อกโกแลตราสเบอร์รี่เป็นต้นนะครับ แล้วก็ยังมีอาหารอื่นๆอีกมากมายให้ได้ชิมกันด้วยนะครับ เรียกว่าหาทานได้ไม่ง่ายอย่างแน่นอนครับ และใครสนใจอยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในบรรยากาศแบบนี้นะครับ อย่าลืมลองสอบถามรายละเอียดกันได้ที่โรงแรมอนันตราสยามกรุงเทพราชดำริแห่งนี้ได้เลยครับ ตอนต่อไปนะครับยังอยู่กันแถวแถวย่านนี้นะครับกับงาน Christmas Lighting Ritual Constantini at Siam Kempinski Hotel Bangkok 2021 บรรยากาศจะเป็นยังไงอย่าลืมติดตามกันนะครับ สำหรับครั้งนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ